สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันในส่วนของพื้นดวงชะตานะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ แล้วก็ในส่วนของเลขเสริมดวงกันนะคะ ย้ำกันก่อนนะคะว่าการทำนายครั้งนี้ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ให้ดูเอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เตือนสติตัวเองค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดเลย นั่นก็คือการกระทำของเรานั่นเอง แล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับฟังคลิปนี้นะคะสำหรับคนที่อยากจะดูโดยการอ้างอิงจากราศีนะคะ ก็คือจะเป็นช่วงวันเกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะ ส่วนใครที่มีการตรวจดวงลัคนาเรียบร้อยแล้ว อยากจะอ้างอิงจากลัคนาของตัวเองก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ แต่ว่า ถ้าเกิดจะให้ปิ๊งชั่งน้ำหนักนะ ปิ๊งจะชั่งน้ำหนักไปทางลัคนามากกว่านะคะ ถ้าเกิดบางคนบอกเอ้ยไม่รู้ตัวเองอยู่ลัคนาไหนยังไงก็ให้ลองโหลดแอปอะค่ะ ชื่อแอปผูกดวงไทยนะ แอปนี้ก็จะเป็นแอปที่ปิ๊งใช้คำนวณอยู่เป็นประจำนะ แอปนี้เป็นแอปฟรีนะ ลองไปโหลดมาแล้วก็ใส่ข้อมูลค่ะ แล้วก็ดูนะคะ ใส่ข้อมูลวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปดูนะคะ ในส่วนของสัญลักษณ์นะที่เป็นคล้ายๆลักษณะเหมือนลอลิง อันนั้นแหละค่ะเป็นลัคนาของเรานะคะ ถ้าเกิดยกตัวอย่างนะ บางคนจะถามว่าเอ๊ะแล้วมันจะแตกต่างกันยังไง เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะคะ ลัคนาก็คือผิวชั้นในนะคะ ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของราศีก็ผิวชั้นนอกนะ ก็แล้วแต่เอาแบบว่าตามความเชื่อของเราแล้วกันนะ สุดท้ายแล้วมันก็ดูไว้เป็นแนวทางนี่แหละนะคะ แต่คราวนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันนะคะว่าสำหรับชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยเรามาดูดาวเจ้าเรือนของตัวเราเองก่อนนะคะ เราเนี่ยจะมีดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวเราคือเลขสามพระอังคารเป็นกลุ่มธาตุไฟต้นนะ ฉะนั้นก็บ่งบอกอยู่แล้วพระอังคารคือความรวดเร็วคล่องแคล่ว รวมถึงในเรื่องของจังหวะธาตุนะคะ ในตัวเราเองเนี่ยนะคะ เราก็คือค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ active นะ ไม่ค่อยอยู่นิ่งนะ เวลาคิดปุ๊บทำอะไรปุ๊บเนี่ยก็จะแบบทำทันทีทันใด อันนี้ก็คือจะเป็นข้อดีของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยแหละ นอกจากนี้ค่ะนะคะ ด้วยความที่ว่าตัวเราเองเนี่ย เป็นคนที่เหมือนกับว่าคิดยังไงก็จะแสดงออกหรือพูดออกมานะ ถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยอาจจะมองแล้วแบบเอ๊ะดูเราแล้วเป็นคนดูเหมือนกับง่ายๆสบายๆ แต่เอาจริงๆนะ ราศีเมษเนี่ยจะเป็นที่แบบคาดเดาไม่ได้อะนะคะ บทที่แบบดูง่ายๆสบายๆ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่แบบเอาจริงเอาจังขึ้นมา หรือรู้สึกว่าเฮ้ยในเรื่องบางเรื่องบางอย่างเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวเราไม่โอเคจริงๆแบบเนี้ย คุณก็พร้อมที่แบบจะไฟท์จะสู้เหมือนกันนะคะ เป็นคนค่อนข้างที่จะชัดเจนในตัวเองนะ ฉะนั้นในเรื่องของแบบการคบเพื่อนหรือว่าในเรื่องของตัวตนเนี่ยนะคะ จะเป็นราศีที่ค่อนข้างที่จะมีความจริงใจ เวลาตอนที่ให้ใครไปหรือว่ารู้สึกอะไรยังไง คือเราแสดงออกชัดเจนเลยชอบไม่ชอบแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ข้อดีก็คือในเรื่องของความจริงใจในเรื่องของความชัดเจนของตัวเองนี่แหละ ก็ อันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นนะคะ ส่วนนะคะในเรื่องของงานเนี่ยเรามาดูกันนะในงานเนี่ยจะมีในเรื่องของดาวนะคะรหัสรหัสดาวประจำตัวในตำแหน่งกัมมะตำแหน่งงานของเราเนี่ยก็คือเลขเจ็ด เป็นกำลังของพระเสาร์ทีนี้พระเสาร์เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นในเรื่องของความยากลำบากถ้าเกิดบวกกับในเรื่องของพื้นดวงชะตาของเราเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าสำหรับในเรื่องของลักษณะงานเองเนี่ยอาจจะต้องเป็นงานที่ใช้ในเรื่องของระยะเวลาในเรื่องของการทำค่อนข้างที่จะเยอะนะคะหรือว่านะจะต้องทำไปเรื่อยๆจนกว่าที่จะเห็นผลหรือว่าประสบความสำเร็จนั่นเองเหมือนอารมณ์คุณปลูกต้นไม้เนี่ย ต่อให้คุณมีเวลารดน้ำยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยมันก็ไม่มีทางที่ต้นไม้มันจะโตหรือว่าออกดอกออกผลได้ในทันทีทันใดมันต้องอาศัยระยะเวลานะคะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปท้อค่ะในการทำงานใดๆก็แล้วแต่เราอาจจะมีความรู้สึกว่ามันจะต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจมากกว่าคนอื่นแต่ปิ๊งมองว่าสุดท้ายแล้วนะผลลัพธ์ที่มันจะได้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยขอแค่อดทนรอเท่านั้นเองนะคะแต่ถามว่าเหนื่อยไหม งานมันต้องเหนื่อยแน่นอนอันนี้ต้องต้องบอกไว้ก่อนนะคะแต่อย่าเพิ่งท้อไม่เป็นไรค่อยเป็นค่อยไปนะชีวิตคนเราเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะมีขึ้นมีลงมีสุขมีทุกข์มียากลำบากแต่เอาเป็นว่าให้รู้จังหวะเท่าทันดวงของตัวเองเวลาตอนที่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะต้องรอคอยนานจังเลยหรือว่าทำไมเราไม่สำเร็จแบบ ง่ายๆเหมือนคนอื่นเขาก็ คิดซะว่าเรากำลังสร้างคฤหาสน์แล้วกันให้กับแบบพื้นดวงกับดวงชะตาของตัวเองแล้วกันนะถ้าเกิดมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆสุดท้ายแล้วมันก็สำเร็จส่วนนะคะเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างไหมมาดูเรื่องเบาๆกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับในเรื่องของตำแหน่งปัตตานีนั่นก็คือในเรื่องของความรักนะคะจะมีดาวเจ้าเรือนก็คือดาวศุกร์นะคะแล้วก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อมุมมองในเรื่องของลัคนาแล้วก็ราศีเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีโอกาสที่จะได้คบนะคะคบหาคนที่มี เอ่ออยู่ลัคนานะราศีตุลหรือว่าจะเป็นผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงระหว่างแบบสิบแปดตุลานะถึงสิบหกพฤศจิกายนนะคะเป็นลัคนาเป็นราศีได้หมดเลยนะคะจะส่งผลดีนะคะเพราะถือว่าเป็นคู่แท้นะเป็นคู่ที่เกิดมาคู่กันมาส่งเสริมตัวคุณนะคะด้วยความที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ คิดปุ๊บทำปั๊บนะคะแล้วก็บางทีในเรื่องของการพูดการเจรจาเนี่ยจะตรงเกินไปฉะนั้นคู่ของคุณเนี่ยพอเป็นดาวศุกร์เนี่ยจะหมายถึงอะไรความเป็นแม่หมายถึงอะไรคุณอาจจะได้คู่ที่มีนิสัยนะคะที่เหมือนแม่หรือว่ามีในเรื่องของความเป็นผู้ให้สูงนะคะแต่ว่านะดาวศุกร์เนี่ยจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของความเอาใจใส่ฉะนั้นคนที่อยู่ราศีเมษนะคะจะแพ้คนเอาใจใส่นะการเอาใจใส่การดูแลซึ่งกันและกันนะคะตั้งแต่เรื่องใหญ่ยันเรื่องเล็กน้อยหรือการดูแลแบบพื้นฐานทั่วไปเนี่ยจะสามารถที่จะชนะใจนะคะสำหรับชาวราศีเมษได้นะบางคนอาจจะดูแบบคุณดูแข็งๆดูแบบบางทีก็เหมือนกับดูไม่ค่อยแคร์ใครแต่เอาจริงๆนะเซนซิทีฟอ่อนไหวแหละแต่แค่ไม่แสดงออกให้คนอื่นรู้เท่านั้นเองแต่พอเป็นมุมมองในเรื่องของความรักนะคุณก็จะแสดงมุมเปราะบางหรือว่าอ่อนแอหรือว่ามุมที่แบบมันเป็นมุมที่คนอื่นมองไม่เห็นนะคะ ส่วนต่อมานะคะก็คือจะไปดูที่ตำแหน่งพันธุกันนะคะพันธุเนี่ยจะเกี่ยวข้องนะคะกับในเรื่องของญาติพี่น้องนะพื้นดวงในเรื่องของบ้านเนี่ยมันมันเป็นจังหวะธาตุดินผสมน้ำฉะนั้นนะคะในเรื่องของพื้นดวงชะตาของคุณคุณอาจจะเคยมีที่อยู่อาศัยที่ใกล้แหล่งน้ำหรือมีความผูกพันนะที่ที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำนะคะรวมถึงนะคะในเรื่องของญาติพี่น้องเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดนะคุณ ต้องใจแข็งนิดนึงอ่ะเพราะว่าญาติพี่น้องเนี่ยขึ้นมาว่าอาจจะมีในเรื่องของแบบลักษณะครอบครัวพื้นฐานที่อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะคะอาจจะต้องเลือกที่จะคบหรือว่าเลือกที่จะต้องแบบ ตัดบางคนออกไปจากชีวิตบ้างนะคือตัวคุณเองไม่ได้เป็นคนที่จะใจแข็งจริงๆอย่างเต็มร้อยอ่ะปิ๊งก็เลยบอกไปว่าในเรื่องของลักษณะของที่บ้านนะหรือว่าญาติพี่น้องเนี่ยมันอาจจะมีความวุ่นวายก็ให้ระมัดระวังเอาไว้นะคะว่าพื้นดวงเป็นแบบนี้สิ่งที่เราเจอแบบนี้เราก็รู้เท่าทันเท่านั้นเองนะคะส่วนที่อยู่อาศัยเนี่ยถามว่า อนาคตจะเป็นแบบไหนปิ๊งมองว่ามันมีเกณฑ์โยกย้ายนะคะมีเกณฑ์โยกย้ายจากที่เดิมนะที่อยู่เก่าที่อยู่เดิมของเรานะคะแต่ว่าในเรื่องของการโยกย้ายครั้งนี้มันก็จะเป็นลักษณะของพื้นที่ที่ตัวคุณเองเนี่ยย้ายไปเพราะ ตัวคุณเนี่ยมีในเรื่องของการวางแผนในอนาคตอยู่แล้วนะสรุปก็คือบั้นปลายเนี่ยมันมีโอกาสแนวโน้มที่จะไปอยู่ในที่ที่พักผ่อนที่แบบชิลๆสบายๆนะบางคนฟังคลิปนี้อาจจะมีความรู้สึกว่าฉันยังต้องทำงานยังอยู่ในเมืองหรือว่ายังใช้ชีวิตแบบนี้อยู่เอาเป็นว่าบั้นปลายในเรื่องของพื้นดวงคุณเนี่ยคุณจะได้ไปอยู่ในที่ที่แบบ เรารู้สึกว่าสุขกายสบายใจมีความเป็นธรรมชาติสูงนะอ่ะประมาณนั้นละกันนะคะส่วนในเรื่องของการคบเพื่อนเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมีเพื่อนเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะตำแหน่งการคบเพื่อนเนี่ยจะเป็นดาวพุธอยู่แล้วคือตัวคุณเองเนี่ยมีเพื่อนเข้ามา หาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะในเรื่องของการที่คบเพื่อนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการที่คบคนได้หลากหลายเปิดรับคนได้หมดแต่ตัวคุณเองเนี่ยจะไม่ได้เป็นประเภทที่จะให้ใครเข้ามาสนิทชิดเชื้อนะคะก็คือคบได้คุยได้แบบผิวเผินแต่ว่าไม่ให้ใครเข้ามา รู้จักตัวตนหรือว่าในเรื่องของ ข้อมูลอะไรต่างๆนะคะที่เป็นเชิงลึกนะคะที่แบบว่าคุณแบบจะเก็บเอาไว้เนี่ยคุณก็จะเลือกให้มากกว่าฉะนั้นในเรื่องของดวงจริงอะเอาจริงๆก็ไม่ได้มีในเรื่องของเพื่อนสนิทค่อนข้างที่จะเยอะแต่เอาเป็นว่าน้อยแต่มีคุณภาพนะคะประมาณนี้ดีกว่านะคะส่วนนะคะในเรื่องของ ตำแหน่งสุภะคราวนี้แหละค่ะที่จะเป็นเลขนะคะเสริมสำหรับนะคนที่อยู่ลัคนาราศีเมษนะคะนั่นก็คือในเรื่องของเลขห้ากำลังของดาวพฤหัสสุภะเนี่ยจะหมายถึงในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองนะคะในเรื่องของการที่มีผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์มีดาวพฤหัสเข้ามาเป็นแบบนี้หมายถึงอะไรดีมากๆนะจะมีผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์แต่ถ้าเกิดเรามองในมุมของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะให้เน้นไปในเรื่องของการไหว้พระการปฏิบัตินะคะหรือว่าการสวดมนต์ยิ่งเสริมนะคะเลขที่จะมาเสริมแน่นอนเลยที่ขาดไม่ได้เลยถ้าเกิดใครที่อยากจะใช้ในเรื่องของเลขนะตรงตามพื้นดวงก็ดาวพฤหัสกำลังของเลขห้าจะได้ทั้งผู้ใหญ่ได้ทั้งในเรื่องของความรุ่งเรืองแล้วก็ได้ทั้งในเรื่องของสติปัญญาย้ำกันอีกรอบนึงว่าพื้นดวงเราใจร้อนนะคะใช้เลขนี้เข้าไปมันก็จะส่งผลดีนะคะแต่นะคะ อีกเรื่องนึงก็คือในเรื่องของตำแหน่งสุขภาพที่จะมีปัญหานะตำแหน่งมรณะเนี่ยสุขภาพจะมีปัญหาอยู่เรื่อยๆเลยก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของกล้ามเนื้อนะคะคือกล้ามเนื้อหมายถึงอะไรการปวดเมื่อยนะเรื้อรังนะการมีปัญหาเกี่ยวกับพวกเข่าพวกกระดูกพวกข้อต่อต่างๆแบบเนี้ยมันจะเกิดวนเวียนซ้ำๆนะคะแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของโรคที่เกี่ยวกับในเรื่องของความดันนะความดันสูงความดันต่ำอาการบ้านหมุนต่างๆอันนี้คือสิ่งที่พื้นดวงนะคะเตือนออกมาส่วนตำแหน่งการเงินนะคะถ้าเกิดอยากจะเสริมในเรื่องของเงินนี่ขึ้นมาแล้วนะได้ทั้งในเรื่องของเสน่ห์ได้ทั้งในเรื่องของคู่แล้วก็เสริมการเงินด้วยก็คือตำแหน่งกระดุมพระเกี่ยวกับการเงินสภาพคล่องการเงินให้ใช้ในเรื่องของอะไรดาวศุกร์ค่ะเลขหกนะคะในเรื่องของเงินเนี่ยจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะพื้นดวงก็คือขึ้นมาว่ามีเงินเข้ามาตลอดนะแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือในเรื่องของการที่จะใช้จ่ายเกินตัวนะความแบบสุขกายสบายใจมีเงินเยอะก็แบบอยากจะช้อปปิ้งเยอะอยากจะใช้เยอะก็ต้องระมัดระวังตรงนี้นะคะส่วนนะคะในเรื่องของตัวเลขที่เราจะมาสรุปกันอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวเลขตำแหน่งลาภะ เกี่ยวกับโชคลาภนะโชคลาภมีกำลังของพระราหูคือจะพูดว่าไม่มีโชคลาภเลยก็ไม่ใช่แต่จะพูดว่าโชคลาภจะมาเป็นช่วงๆนะคะช่วงไหนที่คุณมีดวงโชคดีดวงเฮงอ่ะช่วงนั้นก็จะมีเข้ามาตลอดเลยนะแต่ว่าช่วงไหนที่แบบเฮ้ยมันไม่ถูกเลยนะไปเก็งเลขไหนอะไรมันก็ดูคลาดเคลื่อนไปหมดมันก็เป็นไปตามแบบนั้นนะคะแต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครที่เป็นสายในเรื่องของชอบความลุ้นชอบในเรื่องของการเสี่ยงนะคะก็เน้นไปในเรื่องของการใช้เลขแปดนะคะฉะนั้นสรุปว่าเลขหลักๆนะที่ปิ๊งจะแนะนำนะคะก็คือจะมีเลขหกนะคะสามารถใช้ได้นะดีนะเลขห้าใช้ได้ดีนะคะแล้วก็ในเรื่องของตัวเลขนะอีกตัวหนึ่งที่สามารถใช้ได้นะแล้วก็ดูแล้วแบบมันไม่ไม่ไม่ได้เครียดเกินไปอะถึงแม้จะมีผลเสียก็คืออย่างเช่นเลขสี่นะเลขสี่ก็คือจะหมายถึงในเรื่องของเพื่อนนะคะในเรื่องของแบบ connection ต่างๆถ้าเกิดในกรณีที่ทำงานเกี่ยวกับ connection นะคะแต่มันจะส่งผลเสียตรงที่ว่ามันก็จะไปตกในเรื่องของตำแหน่งที่มาถดถอยไปก็คือ จะมีในเรื่องของอลิไปด้วยแต่นะคะถ้าเกิดสมมุติว่าเน้นในเรื่องของไอเดียความคิดนะคะอะไรใหม่ๆรวมถึงในเรื่องของความมั่นใจความโดดเด่นของตัวเองก็คือให้ใช้ในเรื่องของเลขหนึ่งเอาเป็นว่าเลขที่ปลอดภัยที่สุดนะคะก็คือจะมีนะคะเลขหกนะเลขห้าเลขหนึ่งอ่าอันนี้ใช้ได้ดีนะคะก็ลองไปปรับลองไปประยุกต์กันดูนะคะปิ๊งมองว่ามันก็ยังส่งเสริมกันแล้วก็ยังใช้นะกันได้นะคะส่วนนะคะสิ่งที่อาจจะต้อง เสริมนิดนึงนะคะก็คือในเรื่องของตำแหน่งปุตตะที่ปิ๊งบอกไปนะคะเราจะมีดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวในเรื่องของตำแหน่งความคิดนะของเราเนี่ยจะเป็นดาวอาทิตย์เลขหนึ่งนะคะหมายถึงการคิดการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราคิดปุ๊บแล้วอยากจะทำให้ได้ดั่งใจนะคะต้องใจเย็นๆนิดหนึ่งนะพื้นดวงใจร้อนนะเวลาตำแหน่งปุตตะคิดปุ๊บฉันอยากจะให้เสกให้มันเป็นรูปเป็นร่างเลยบางคนฟังแบบเออคนนู้นคนนี้ขายของทำอะไรดีเป็นไงคะตัดสินใจเลยทำเลยลุยเลยมันดีแต่ว่าอาจจะต้องคิดนะหรือว่าอาจจะต้องไปปรึกษาคนอื่นนิดนึงแล้วกันเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความผิดพลาดเพราะว่า คือคนลัคนาราศีเมษเวลาจะลงทุนหรือทำอะไรบางครั้งก็เหมือนจะเล่นใหญ่อะนะเล่นใหญ่ทำเต็มที่ก็อาจจะไม่ได้ค่อยวางแผนนักนะคะเพราะเราก็เก็บเงินไม่ค่อยเก่งเนาะใจร้อนอีกก็เตือนเอาไว้แล้วกันนะคะเอาเป็นว่าสิ่งดีๆนะคะที่ปิ๊งบอกในคลิปนี้ก็รับเอาไว้อะไรที่เตือนนะคะหรือว่าอะไรที่ดูแล้วมันดูก้ำกึ่งนะคะอาจจะไม่ค่อยดีนะก็ให้เป็นการเฝ้าระวังแล้วกันนะคะขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับฟังคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะสามารถค่ะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆโดยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
Tell me what you're looking for. Yeah, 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 yeah.